สวัสดีค่ะ พบกับช่องสมปอง JO2 Official ค่ะ อ้าว มาทำอะไรกันเนี่ย
ข้าวกินข้าว รอลูกสาว
รอลูกสาว มาหอดจอดเทิงแล้วพี่น้อง นี่แหละมากัน3คน ที่เขาเรียบร้อยก็ สิไปนั่งถ่าลูกอยู่ข้างหลัง ไปย่างไป ประมาณ500 เมตร ย่างทางนี้ก็ได้มั้ง เนาะ โอ้ยสถานที่ดีครับพี่น้อง
ทำไมฉันพลาดนะเนี่ย นั่นน่ะสิ
สถานที่ดีมาก เนี่ยจอดได้หมดค่ะ เห็นเขาว่านะ เป็นลานปูนวันนี้ ออกมาแล้วไป พ่อพ่อแม่ FC มานั่งถ่า เต็มนะพี่น้อง เนี่ยแมนเวทแล้วเนี่ย <laughs> ห้องน้ำห้องท่ากะ สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ดีมากเลยสนามนี้บอกตรง นี่กับหัวมากครั้งแรกคือกันค่ะ เสียตังค์ไหมคะ เออดีดีมากเลย ว่าดีไม่เสียตังค์ เนี่ยห้องน้ำก็สะอาด อ้าว เจอเจ้าอ้วนพอดีเลย เจ้าอ้วนจะไปไหนเนาะเจ้าอ้วน ไว้ถ่ายตอนแต่งตัวสวยๆ มาเจอเจ้าอ้วนกลางทาง กำลังจะเดินไปซื้อลังใส่เสื้อผ้า น่ารักเจ้าอ้วนก็น่ารัก วิธีตั้ง เดินทางมาไกล ยังไม่มา ไอ้แผ่นยาวๆขออีกอันได้ไหมอีกคนอยากได้
หมดแล้ว
เหรอ
มีสองอัน
เนี่ยนางสาร <laughs> อยากได้
เดี๋ยวไว้ว่าทำขึ้นใหม่ก่อน
<laughs> โอเค หมดแล้วถามแล้ว เขาบอกเดี๋ยวทำให้ใหม่
จะหยอย
มาพี่น้อง ไปเมื่อกี้เจอเจ้าอ้วง ใคร อ้าว มาครบ วันนี้มาครบ
โอ้ยลุงนี้ฉันเอาลุงนี้ฉันให้เอารถ สามีฉันมาฉันก็ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ เอามาล้างเหรอ
พี่นก เออก็จอดโกดังที่นก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ย
จอดเนี่ย
ไปฮอดเด้หุ่นพระเอกเข้า
แมนแมน
แมนแมนอาจจะเปิดก็ได้มั้ง บ่แน่
ใช่เขากลัวไปเหยียบต้น
แต่ อ๋อก็มีคนเบิ่งเนาะ เนี่ยพระเอกต้น วิมลชัย นั่งถ่ายอยู่นี่แหละ นี่เขาก็นั่งจอบเอาอยู่หม่องนี่แหละ ไปเด้อพี่น้อง ตอนนี้เวทีก็ได้ครึ่งหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย แทนทางมาไก่ฟ้าวไหลจนเกิดอุบัติเหตุ ก็เลยอาจสิช้าแหน่จักหน่อย เดี๋ยวลูกสาวก็มาแล้วล่ะ เนาะก็นั่งท่า สถานที่โล่ง แม่นอยู่นี่ถ้าแม่นเปิดหม้องนี้นะเก็บนะ โอ้ยได้หลายบาทเลย นี่ดิ วิถีหมอลำนะพี่น้องบ่แม่นง่ายๆเด้ที่เราเห็น ความสวยความงามกว่าสิได้ออกมาให้เราเห็นแบบอลังการเนาะ ต่อสู้ กับพื้นที่ ต่อสู้กับฝนฟ้าอากาศ พวกเราก็ยังเฮ็ดอยู่กับหม้อง ออกจากห้องแล้วก็ไปโรงงาน เพิ่นแล่น รอบ ประเทศ รอบจังหวัด มาครบแล้ว แอดมินพวงมณี <laughs> แม่ฮักก็มานำ ท่า นั่งท่าลูกสาว คิดฮอดกันคักล่ะ เพราะว่าดนแล้วเดะ ดนแล้ว เป็นเดือน เป็นเดือนลูกแล่นมา แล่นขึ้นมากรุงเทพเนาะพี่น้อง
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จำได้อยู่ว่าไปครั้งแรก อุ้ย
อ๋อ ที่ไปกับ
เออ ตอนนั้นน่ะ เออ
มากับไผเนี่ย
พอดีมารับจ็อบแถวนี้นะ ก็เลยมาหาลูกก่อน
มารับจ็อบ
มารับงานเจ้าของน่ะ เออ ก็เลยหิ้วกระเป๋ามานำ แล้วบัดสิกลับไปพุ้นล่ะ พระราม 2
โอ้
เออ ก็เลยมาทัก
เห็นไหม
ก็เลย
เด็กน้อยผู้เดียว เห็นว่ามาพ้อกันเนี่ย
ชื่อหยังก่อน
สุดใจ ไอ้ เออ ไอ้ตั้งแต่ปีแรกเข้าไปพร้อมกันนั่นน่ะ ว่าก็บ่ค่อยได้ไป
เขาเคยพ้ออยู่บ่
บ่ เอ้ย
น่าสิเคยมั้ง มันสั่น
แต่ว่าไปก็ไปกับผู้ใหญ่บ้าน
เนาะ โอ้ย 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 ตกอีกแล้ว แตกซะแล้วเนาะ เนาะ ใช่ละ โอ้ย อย่าว่า จะเปลี่ยนหน้าจอใหม่เลยนะ เบิ่ง เพิ่นตั้งเวทีไปก่อนเนาะ ถ่าอีหล่าเดี๋ยวก็มา ก็ที่กว้างอยู่ค่ะ แต่เพิ่นบ่เปิดให้จอด เพิ่นบ่เปิดให้จอดก็เลย น่าสิจอดข้างหน้ากัน จอดข้างหน้ากัน โอ้ย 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 เครื่องบินลง แม่จิน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะกับช่องน้อยของ แม่สมปอง JO2 Official เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันตอนลูกมา สวัสดีค่ะ